ไทยเราทั้งชาติเก่งฉกาจยืนหยัดทุกคน น้ำใจเข้มข้นดังน้ำมนต์มหัศจรรย์ รักในเชื้อชาติ รักเสมือนญาติ รักแผ่นพื้นดิน รักในหากิน พระเจ้าแผ่นดินท้องถิ่นเมืองไทยรักไว้ตลอดกาล สร้างหลักฐานและ
สวัสดีค่ะ นางสาวกนกพรบุญเรือง นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ จากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบ้านลาด จังหวัดเพชรบุรีค่ะ วันนี้นะคะพี่ก็จะขอสร้างแรงบันดาลใจนะคะ ให้กับน้องๆนะคะ พัฒนากรบรรจุใหม่ รุ่นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ นะคะ มาเป็นทีมพชนะคะ พัฒนาชุมชนจากกรมการพัฒนาชุมชนร่วมกันค่ะ สำหรับการลงพื้นที่นะคะ พี่ก็อยากจะให้น้องๆเนี่ยได้ลงพื้นที่นะคะ ไปพบจับพบปะพูดคุยนะคะ พบเจอกับผู้นำกลุ่มองค์กรที่น่ารักทุกท่านนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ เราเป็นพัฒนากรนะคะ คือศรัทธาที่เดินได้ลงไปได้ทุกพื้นที่ค่ะ
ก็พี่ว่าอยากแนะนำว่าการเป็นพัฒนากรเนี่ย จะให้ดีแล้วนะต้องเป็นคนโสด ทำงานได้เต็มร้อยเลยถ้าโสดเนี่ยแต่ถ้าไม่โสดมันเป็นงานมันก็เลือกไม่ได้คนเราก็ต้องแต่งงานเนาะแต่ถ้าโสดแล้วโหยไปได้ไกลเลยแต่ว่าการทำงานพัฒนาชุมชนต้องมาจากหัวใจรักจริงๆรักในอาชีพนี้เพราะมันเป็นงานที่ต้องทำกับทำเข้ากับชาวบ้านนะคะเข้ากับชาวบ้านแล้วคำว่าชาวบ้านมันก็รู้ว่ามันมีหลายร้อยคนก็ร้อยใจถูกไหมคะร้อยคนร้อยใจและมีทุกเพศทุกวัย การลงพื้นที่ค่ะ
ผมนะครับในฐานะกำนันอ่าตำบลเข้นะครับ ก็อยากจะ พูดเรื่องแนะนำนะครับแล้วก็พัฒนากร คือการเป็นพัฒนากรคือว่าก็ต้องอย่างผมเป็นกำนันเนี่ยยินดีต้อนรับเต็มที่ กับฝ่ายปกครองฝ่ายปกครองผู้นำชุมชนในหมู่บ้านผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ ยินดีต้อนรับ พัฒนากรทุกท่าน ที่ได้เข้ามาร่วมเพราะว่า ท่านสามารถพัฒนาพัฒนานำนโยบายมาช่วย ของรัฐของอำเภอและของทางรัฐบาลมาช่วย พัฒนาหมู่บ้านตั้งแต่ได้ทุกได้ทั่วถึงนะครับขอบคุณครับ
ในฐานะเป็นคณะทำงานของจังหวัดนะคะที่เกี่ยวข้องกับงานของน้องตาลเนี่ย ขอให้น้องใหม่ที่จะเข้ามาทำงานเนี่ย เอาแบบอย่างคือน้องตาลได้เป็นแบบอย่างนะคะมีการเสียสละแล้วก็พูดจาวาจาอ่อนหวานซึ่งเป็นที่ชอบของคณะทำงานกับประชาชนทั่วไปค่ะ
ในฐานะที่พี่เป็นผู้นำอชของตำบลนะคะ คือถ้าน้องพัฒนากรใหม่ๆที่เข้ามาอยู่ตรงจุดนี้แบบน้ำตาลให้ได้ใจชาวบ้านน้องจะต้องมีบุคลิกที่ หมายถึงอัธยาศัยส่วนตัวของน้องที่จะเข้ามาเป็นตรงเนี้ยคือน้องจะแบบต้องแบบเป็นคนอารมณ์ดีแล้วก็มีความสัมพันธไมตรีกับชุมชน ให้ให้ได้ใจเขาก่อนก่อนอื่นรู้จักพูดคุยหน้าตายิ้มแย้ม ต้องฝึกตัวเอง ไม่รู้แหละถ้าว่าตัวเองมีนิสัยยังไงโดยโดยพื้นฐานนะคือถ้าคิดจะมาเป็น อาชีพตรงนี้พัฒนากรตรงนี้อยู่กับชุมชนน่ะน้องจะต้องเข้ากับชุมชนให้ได้ปรับตัวเข้าให้ได้ แล้วก็ต้องเป็นคนที่ค่อนข้างมีคุณธรรมรับได้ทุกสภาพกับชุมชนเพราะว่าคนเราอ่ะ บุคคลที่อยู่ในชุมชนเนี่ยมีหลากหลายหลากหลายอาชีพหลากหลายนิสัยอ่าเพราะว่าทุกคนอ่ะมันมันต้องปรับอ่ะถ้าจะอยู่ให้ดีอยู่ให้ได้แล้วก็รักในอาชีพด้วยนั่นแหละคือจะทำงานต่อไปได้
ในฐานะที่เป็นผู้นำอชก็เป็นเงาของพัฒนากร ของอำเภอไม่ไม่ว่าจะเป็น ใครหรือหรือเข้ามาในพื้นที่อ่ะก็จะให้ความร่วมมือแล้วก็ ขอความแนะนำ ให้ให้ให้ความร่วมมือตลอดอ่ะ
ค่ะการทำงานในเชิงพื้นที่นะคะของพัฒนากรนะคะเราเนี่ยจะต้องบูรณาการนะคะทุกภาคส่วนนะคะไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชนภาครัฐบาลหรือว่าเชิงพื้นที่นะคะพี่ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆพัฒนากรบรรจุใหม่นะคะสู้ๆค่ะ
ประกอบกิจกรรมร่ำรวยเพราะช่วยตนเอง